นี่ครับต่อใบขับขี่ออนไลน์ชั่วโมงเดียวเสร็จครับมันทำแบบไหนทำยังไงแล้วทำได้จริงหรือเปล่าเรามาดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
ก็นับว่าเป็นข่าวดีของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกๆท่านนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับกรมขนส่งทางบกเขาก็ปิดให้บริการต่อใบขับขี่หรือว่าทำใบขับขี่ใหม่ไปก่อนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยคนไปแออัดกันเยอะครับแล้วโรคมันระบาดอยู่ครับแต่ตอนนี้เขากลับมาเปิดให้บริการเหมือนเดิมแล้วครับและที่สำคัญครับสามารถทำออนไลน์ที่บ้านได้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วครับให้การติดต่อเกี่ยวกับทางราชการเนี่ยสามารถทำได้เองที่บ้านออนไลน์ได้ไม่ต้องไปนั่งต่อคิวยาวๆครับซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นคนแชร์กันบ้างแล้วนะครับการต่อใบขับขี่ออนไลน์ครับใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับจากที่เมื่อก่อนเราไปขนส่งนะต้องมีสองวันสามวันนะครับเอาอบรมมั่งสอบมั่งสอบร่างกายมั่งสอบข้อเขียนสอบปฏิบัติโอ้ยตายตายตายสองสามวันเป็นอย่างน้อยครับแต่อันนี้เมื่อมันเปลี่ยนเป็นออนไลน์ปุ๊บชั่วโมงเดียวเสร็จประจวบกับใบขับขี่ผมหมดอายุในปีนี้พอดีครับเดือนเมษายนนี้ครับและไหนผมก็จะต่อใบขับขี่อยู่แล้วผมก็อยากทำมาเป็นวิดีโอเลยให้เพื่อนๆได้ดูครับเผื่อเพื่อนๆจะใช้เป็น guideline ในการไปต่อใบขับขี่ของตัวเองบ้างนะครับถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกครับการที่จะต่อใบขับขี่นั้นนี่เป็นการต่ออายุนะครับไม่ใช่ทำบัตรใหม่นะทำบัตรใหม่มันจะเยอะหน่อยแหละเรื่องหน่อยถ้าเฉพาะต่ออายุใบขับขี่นะครับมันมีทั้งหมดสามขั้นตอนที่เราต้องทำครับตามเพจนี้ที่เขาแนะนำมาอันนี้นะครับจะเป็นสามขั้นตอนดังนี้ครับหนึ่งเข้าไปอบรมออนไลน์ที่เว็บไซต์กรมขนส่งทางบกครับพออบรมเสร็จปุ๊บจะได้ใบรับรองมาครับสองให้เราจองคิวครับว่าจะเข้าไปที่ขนส่งจริงๆวันไหนครับและสามเข้าไปที่ขนส่งตรวจร่างกายถ่ายรูปและรับบัตรมาครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทั้งสามกระบวนการเนี่ยจะทำให้เราใช้เวลาอยู่ที่ขนส่งน้อยที่สุดเสี่ยงต่อการอยู่ที่คนแออัดน้อยมากที่สุดครับถือว่าดีมากครับอันนี้ยอมรับเลยครับว่าทำมาดีมากครับกรมขนส่งทางบกรอบนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะครับจากขั้นตอนที่เขาบอกใช่ไหมครับอบรมก่อนจองคิวแล้วก็ไปที่ขนส่งใช่ไหมครับผมขอเปลี่ยนนิดนึงครับจากประสบการณ์ของเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องผมที่รู้จักจริงๆนะแล้วก็คอมเมนต์ที่ผมอ่านใต้โพสต์นั้นนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราควรจองคิวก่อนครับคือการอบรมกับจองคิวมันก็แยกคนละส่วนเลยครับและสิ่งที่พบเจอก็คือเมื่ออบรมเสร็จแล้วปุ๊บไปจองคิวครับไม่มีคิวภายในเก้าสิบวันครับอาจจะแบบร้อยห้าสิบวันอาจจะแบบโอ้สี่ห้าเดือนเลยกว่าจะได้อย่างนี้นั่นแปลว่าพอใกล้ถึงเวลาปุ๊บเราต้องอบรมใหม่อีกรอบครับเสียเวลาสองรอบเลยมันก็จะไม่ได้เป็นชั่วโมงเดียวจบแล้วใช่ไหมอ่านั่นแหละครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับหนึ่งเราเข้าไปจองคิวก่อนครับให้เรารู้ก่อนว่าเราได้คิวเข้าไปที่ขนส่งวันไหนนะครับแล้วสองค่อยมาอบรมครับอาจจะใกล้ๆวันก็ได้สมมติว่าเราจองวันนี้ปุ๊บอีกห้าเดือนได้อ่ะก็เป็นประมาณร้อยห้าสิบวันใช่ไหมเราก็อาจจะร้อยมันผ่านอีกสักสามหรือสี่เดือนใกล้ๆก่อนครับแล้วเราค่อยอบรมครับจะได้ไม่พลาดนะครับแบบนี้ดีกว่านะพอจองคิวอบรมได้ใบรับรองเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ขนส่งทำตามระเบียบขั้นตอนเขาแค่นั้นรับบัตรใบขับขี่ไม่ได้เลยแค่นี้นะครับนี่แหละคือสามขั้นตอนง่ายๆในการต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะจากในเพจที่เราดูที่เขาแชร์กันนะครับแต่แค่พูดเฉยๆไม่พอครับต้องทำให้เห็นภาพครับ วันนี้ครับผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูทั้งหมดเลยครับทั้งขั้นตอนแรกในการโหลดแอปมาจองคิวขั้นตอนที่สองเข้าไปอบรมทำแบบทดสอบส่วนขั้นตอนที่สามเข้าไปกรมขนส่งนั้นเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอข้างในครับดังนั้นก็ต้องขอข้ามไปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าแค่สองขั้นตอนแรกก็พอก็คือการต่อใบขับขี่ออนไลน์ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับมาถ้าพร้อมแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับขั้นตอนของการโหลดแอปมาและจองคิวครับมาอันนี้คือชื่อแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการจองคิวนะครับ DLT Smart Queue นะครับตรงนี้ผมให้ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอเลยครับหรือเพื่อนๆไม่อยากกดตรงนี้ก็ไปพิมพ์หาก็ได้ครับ DLT Smart Queue นะครับใช้ได้ทั้ง iPhone และ Android เลยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปโหลดติดตั้งลงมาในเครื่องซะนี่ครับกรมขนส่งทางบกครับเข้ามาก็เลือกภาษาเลยครับอยากถนัดใช้ภาษาไหนก็กดไปเลยครับจากนั้นเขาจะให้เลือกครับว่าจะใช้งานโดยอะไรครับบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตครับซึ่งถ้าเป็นคนไทยปกติใช้บัตรประชาชนนี่ครับง่ายๆครับต่อมาก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนครับกรอกไปครับแล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเกิดเบอร์โทรศัพท์อีเมลหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับเมื่อกรอกเสร็จให้กดลงทะเบียนครับเขาก็จะให้สร้างรหัสผ่านมาครับอะไรก็ได้ครับเอาที่จำได้ไม่ลืมครับใส่เลยครับอะไรก็ได้ครับจากนั้นเราก็ต้องเลือกขนส่งที่เราจะไปครับอันนี้ครับคือเราสะดวกที่ไหนให้เลือกที่นั่นเลยครับสมมติเราอยู่กรุงเทพก็เลือกสำนักงานขนส่งในกรุงเทพมีหลายที่เลยถ้าอยู่ตามจังหวัดใครก็เลือกจังหวัดมันอย่าเลือกผิดนะครับมันสามารถค้นหาด้วยนะครับเหมือนอย่างผมเนี่ยอยู่อำเภอนาทวีก็พิมพ์ช่องว่าหนักมนนะครับนาทวีมันจะมีขึ้นมาให้เลือกเลยครับเพราะถ้าเกิดนัดแล้วปุ๊บเราต้องไปที่นั่นที่เรานัดนะครับสมมติเราอยู่กรุงเทพเราเลือกผิดเป็นสงขลาเราต้องไปสงขลานะจ๊ะจากนั้นเขาก็จะมีข้อมูลกฎระเบียบข้อบังคับนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องไปอ่านเอาให้ละเอียดนะครับประมาณเอาคร่าวๆก็คือเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปต้องมีใบรับรองแพทย์ครับในการจะทำใบขับขี่ไม่ว่าจะเป็นทำใหม่หรือต่อต้องมีใบรับรองแพทย์อายุไม่เกินหนึ่งเดือนไปทำทุกครั้งครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปขนส่งอย่าลืมไปขอใบรับรองแพทย์ก่อนนะจ๊ะไม่งั้นเขาไม่ให้ทำนะครับการอบรมสามารถอบรมออนไลน์ได้แต่ต้องไม่เกินเก้าสิบวันครับเห็นไหมอย่างที่บอกจากนั้นวันที่เข้าไปที่ขนส่งครับให้มาก่อนเวลาสิบถึงสามสิบนาทีครับและก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับเพราะคือสถานที่ราชการนะครับที่สำคัญอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแอบอันนี้ก็เป็นกฎระเบียบคร่าวๆเขาครับเพื่อนๆไปอ่านให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับจากนั้นหน้าต่อไปครับให้เลือกตัวกลางนะครับที่เป็นสีน้ำเงินเด่นอยู่อันเดียวนั่นแหละครับงานใบอนุญาตครับพอกดเข้ามาปุ๊บก็ให้เราเลือกครับว่าเราจะไปใช้บริการแบบไหนครับเลือกให้ถูกต้องนะครับมันก็จะมีหลายอย่างนะครับไล่มาอันบนเนี่ยครับก็คือต่อใบอนุญาตขับรถจากห้าเป็นห้าปีครับอันที่สองขอเปลี่ยนชนิดใบขับรถจากสองเป็นห้าปีอันที่สามครับสอบแก้ตัวข้อเขียนที่สี่หนังสือรับรองผ่านอบรมหนึ่งชั่วโมงหรือว่าใบขับขี่หายหรือว่าแก้ไขข้อมูลอะไรได้หมดเลยครับตรงนี้เราจะเราต้องการไปใช้บริการเขาด้านไหนเราเลือกจองคิวตามประเภทให้ถูกต้องนะครับอย่ากดผิดนะใจเย็นๆค่อยๆอ่านดีๆแล้วเลือกให้ถูกครับเหมือนอย่างกับผมที่บอกครับอันแรกสุดเลยครับต่ออายุจากห้าปีเป็นอีกห้าปีครับฉะนั้นก็กดเข้าไปเลยครับขั้นตอนต่อไปครับมันก็จะเป็นรูปขึ้นมาเหมือนปฏิทินแบบนี้ครับนี่แหละครับให้เราเลือกเลยครับว่าเราจะเข้าไปที่ขนส่งวันไหนครับซึ่งณตอนนี้ครับเดือนมีนาปี สอง ห้าหกสี่ ครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเฮ้ยโอ้โหณวันที่ผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยวันที่แปดมีนาครับนั่นแปลว่าวันนี้ไม่ทันอยู่แล้วครับนั่นแปลว่าวันที่เก้าที่มันเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์มันปิดอยู่แล้วไม่มีครับเต็มหมดเลยครับเดือนมีนาพระเจ้าช่วยนี่ครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่าควรจะต้องเข้ามาจองคิวก่อนแล้วค่อยอบรมครับเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าคิวเร็วสุดที่มีมันจะมีเมื่อไหร่ครับงั้นลองไปดูเดือนต่อไปครับเมษาโอ้เต็ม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 ตรงกลางๆที่มันสีแดงคือวันหยุดครับก็คือช่วงสงกรานต์ช่วงไหนหยุดหมดเต็มเท่ากับว่าเดือนเมษาก็มีวันว่างเลยถัดไปครับเดือนพฤษภาโอ้จันทร์ถึงศุกร์เต็มเต็มเต็มหมดที่เป็นสีแดงๆนั่นวันหยุดวันหยุดหยุดไม่ได้ไม่ได้เอ้าสรุปเต็มหมดเดือนพฤษภาโอ้โห งั้นก็ต้องมามิถุนาครับอ่า เดือนมิถุนาว่างหมดเลยครับยังไม่มีวันไหนเต็มเลยครับโอ้โหตาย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 วันที่ผมถ่ายวิดีโอนี้วันที่แปดมีนาครับเมษาพฤษภามิถุนาพระเจ้าช่วยเกือบเก้าสิบวันพอดีครับบ้าจริงๆครับถ้าถึงวันที่แปดมิถุนาจะเป็นเก้าสิบวันครับถ้าผมอบรมวันนี้ครับแล้วจองคิวได้เกินวันที่แปดต้องอบรมใหม่เห็นไหมอ่านี่โชคดีนะครับที่ผมยังสามารถจองคิวได้โดยที่ยังไม่เลยเก้าสิบวันครับนั่นแปลว่าวันนี้ผมก็สามารถอบรมได้เลยเพราะอายุมันยังไม่เกินอ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวลองเลื่อนเลื่อนไปดูเดือนถัดไปต่อดูครับกรกฎาสิงหาอ๋อคือวงพวกเนี้ยมันยังไม่ได้ครับมันยังไม่มียังไม่เขียนเป็นวันว่างเลยเป็นกลมๆดำๆเลยนะครับเรายังไม่ได้อย่างที่ว่ายังเลือกไม่ได้ครับต้องกลับมาที่เดือนมีนาเดือนมิถุนาก่อนนะเห็นไหมมีกลมๆดำๆคือสามารถเลือกได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเลือกไปวันที่หนึ่งมิถุนาเลยแล้วกันนะครับกดเลือกไปเลยครับปึ๊บจากนั้นมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งครับนี่โอ้โห มีสองเวลาครับสิบโมงกับบ่ายโมงครับตอนบ่ายโมงเต็มแล้วว่างศูนย์ไหมครับเหลือแค่ช่วงสิบโมงเช้าเท่านั้นครับว่างสามที่ครับอ่ะก็ต้องอันนี้แหละ <laughs> มันเลือกอะไรไม่ได้นะครับมีอันเดียวให้เลือกกันนะครับอ่าแล้วก็เช็คข้อมูลข้างล่างให้เรียบร้อยนะครับนี่วันอังคารที่หนึ่งมิถุนาครับสองห้าหกสี่เวลาสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับประเภทที่จะไปติดต่อครับคือการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจากห้าเป็นห้าปีอาให้ถูกนะครับสาขาเช็คด้วยนะสาขาสงขลานาทวีจังหวัดสงขลาโอเคครับก็กดยืนยันการจองเลยครับแล้วก็จะได้มาเป็นหน้าที่เป็น คิว อาร์ code แล้วก็มีข้อมูลต่างๆนานาตรงนี้นะครับที่เซ็นเซอร์ไว้นั่นคือข้อมูลส่วนตัวนะครับผมปิดไว้หน่อยนึงนะครับนั่นแหละครับวันที่เราเข้าไปขนส่งอ่ะก็เอา คิว อาร์ code ตรงเนี้ยเข้าไปยื่นเพื่อรับบริการต่อได้เลยครับง่ายๆแค่นี้ครับไม่ต้องไปนั่งรอคิวแต่เช้าให้เสียเวลานะครับเราจองคิวที่บ้านมาเรียบร้อยแล้วเยี่ยมอันนี้ไม่สามารถทำซ้ำได้นะครับจองแล้วจองเลยครับถ้าเราออกจากแอปแล้วเข้ามาใหม่ครับก็จะอยู่หน้าเดิมหน้านี้ตลอดครับไม่มีให้กลับไปจองใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับจองแล้วจองเลยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มจองคิดให้ดีให้ถี่ถ้วนนะครับจะไปวันไหนสาขาตรงไหนเอาให้ชัวร์ๆนะครับอ่ะนี่ครับจบขั้นตอนแรกครับในการจองคิวนะครับไปดูขั้นตอนที่สองต่อไปครับการอบรมครับอ่ะในการอบรมนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์กรมขนส่งทางบกหรือลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับหรือจะพิมพ์ Google หาอะไรนะครับแล้วแต่ครับเข้ามาจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับเขาจะมี pop-up เด้งมาแจ้งเตือนก่อนครับที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปต้องใช้ใบรับรองแพทย์ในการทำใบขับขี่ทุกประเภทครับทั้งทำใหม่และต่อนะครับแล้วก็ด้านล่างที่บอกครับคำแนะนำผลการอบรมออนไลน์มีอายุเก้าสิบวันนับจากการผ่านอบรมที่ผมบอกไปนั่นแหละครับมาเราเริ่มเลยครับเรากดปิด pop-up ไปนะครับแล้วก็เลือกที่แถบสีเหลืองคำว่าลงทะเบียนครับเราก็กรอกข้อมูลไปครับเลขบัตรประชาชนสองครั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็วันเกิดครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ เลือกการอบรมครับซึ่งตรงเนี้ยมันอยู่ที่ประเภทของการที่เราต้องการจะต่อใบขับขี่ครับเหมือนอย่างถ้าเป็นคนธรรมดาใช้ถนนทั่วไปครับก็คืออันแรกเลยนะครับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลครับทุกรถเลยครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งครับเป็นรถที่ใช้ส่วนบุคคลนะไม่ได้เป็นรถโดยสารใช้สาธารณะอะไรพวกนี้นะครับให้เลือกที่พื้นหลังสีส้มตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะมีขั้นตอนอยู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตามนั้นไปครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้รถเองที่บ้านนะครับเป็นรถขนส่งเช่นพวกกระบะหรือรถส่งของอะไรพวกนี้ครับต้องเลือกมาตรงนี้ครับที่พื้นหลังสีฟ้านี่นะครับเลือกให้ถูกประเภทนะส่วนลงมาพื้นหลังสีเขียวอย่างนี้คือรถสาธารณะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอไซค์รถสำล้อรถสองแถวอะไรพวกนี้นะครับส่วนสุดท้ายพื้นหลังสีเทาอันนี้ครับคือรถที่ขาดต่ออายุเกินหนึ่งปีครับจะต้องอบรมนานหน่อยใช้เวลาอบรมสองชั่วโมงนะครับอันนี้ไม่หนึ่งชั่วโมงที่เขาแจ้งกันแล้วนะอันนี้ใช้สองชั่วโมงนะครับถ้าของผมเป็นใบขับขี่รถยนต์บุคคลธรรมดาครับเลือกอันแรกพื้นหลังสีส้มครับก็เลือกขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับแบบทดสอบก่อนอบรมครับพอเข้ามาปุ๊บเขาจะมีสามข้อครับก็คือข้อแรกปัจจัยเกิดอุบัติเหตุในเมืองไทยเกิดจากคนรถถนนและสิ่งแวดล้อมแต่เกิดจากคนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากคนมากที่สุดอุ้ยตายแล้วนี่มันแบบลองเชิงหรือว่าแบบเราควรต้องรู้สถิติรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยถ้าให้เดานะน่าจะเป็นขับรถเร็วเกินกำหนดเนาะตัดหน้ากระชั้นชิดจี้คันหน้าเมาแล้วขับน่าจะเป็นส่วนน้อยนะเมาแล้วขับนี่ข่าวเยอะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เมาไงผมว่าข้อแรกครับขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดนะปุ๊บตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสไปครับเป็นแบบทดสอบก่อนอบรมเฉยๆครับอันนี้เราผิดได้แต่อบรมเสร็จอย่าผิดนะถ้าผิดอดไม่ผ่านนะครับอ่ะดูข้อสองครับเทคนิคในการขับรถให้ปลอดภัยมีหลักการอยู่กี่ข้อกี่ข้อตายแล้วไม่รู้ครับช่องผมห้า infinity เอาห้าข้อไปแล้วกันอันนี้ไม่รู้จริงนะขอมั่วไปก่อนนะครับเพราะเลยไม่อบรมไงลืมลืมลืมอ่ะห้าข้อครับข้อสุดท้ายครับหลักการมองกระจกที่ถูกต้องในสภาวะปกติต้องมองกระจกทุกกี่วินาทีโอ้โหเราเคยเรียนอย่างนี้ด้วยครับเนี่ยโอ้โหนี่ผมไม่รู้จริงๆครับเอาไปเยอะๆไปก่อนแล้วกันไม่งั้นดูบ่อยๆมากเกินเดี๋ยวปวดหัวนะครับ เจ็ดถึงแปด วินาทีแล้วกันอ่าจากนั้นก็กดไปขั้นตอนต่อไปครับปุ๊บอ่านี่ครับก็จะเข้ามาหน้าต่อไปเป็นหน้าที่เหมือนเขาสอนแล้วครับสอนออนไลน์ประมาณนั้นนั่นแหละครับนี่เขาก็จะพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปนะครับตรงนี้ดูเวลาข้างล่างครับ หกสิบจุดสองหก วินาทีครับนั่นแปลว่าหนึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยครับเบอร์ที่เขาบอกไหมครับต่อใบขับขี่ออนไลน์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับก็คือเราต้องนั่งดูวิดีโออย่างนี้หนึ่งชั่วโมงครับผมว่าตอนนี้ต้องมีคนหัวใสแห่แล้วโกงเรื่องไปตอนจบเลยดีกว่าได้ผ่านไม่ได้ครับเขาไม่มีปุ่มบังคับให้เราสามารถเลื่อนจนจบได้ครับต้องนั่งฟังให้จบหกสิบนาทีอย่างเดียวเท่านั้นครับมาห้ามโกงนะห้ามโกงนะถึงแบบโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องนั่งฟังไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอครับก็ไม่ใช่ขนาดนั้นครับคือเนี่ยมันสามารถกดหยุดได้ครับให้เราแตะที่หน้าจอทีนึงครับปุ๊บมันจะเป็นการหยุดวิดีโอครับแค่พอสไว้เฉยๆนะครับแล้วก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำไปหาอะไรมานั่งกินอย่างเงี้ยนะครับพอพร้อมเสร็จก็กดดูต่อได้ครับแต่ต้องดูให้ครบหกสิบนาทีนะครับถึงจะผ่านไปขั้นตอนต่อไปได้ครับและผมก็แนะนำว่าควรจะต้องตั้งใจฟังด้วยครับเพราะว่าหลังจากเราฟังอบรมครบหกสิบนาทีเสร็จแล้วเราต้องทำแบบทดสอบอีกครับซึ่งผมยังไม่รู้นะครับว่าเขาถามกี่ข้อถามยากง่ายขนาดไหนครับทางที่ดีเราควรที่จะนั่งฟังและก็จดไปด้วยก็ดีครับเวลาทำแบบทดสอบทีหลังจะได้ไม่ผิดครับผมไม่ชัวร์นะว่าถ้าเกิดทำแบบทดสอบข้างหลังผิดอาจจะต้องอบรมใหม่อีกรอบครับเสียเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับไหนๆเราเสียเวลาแล้วตั้งใจนิดนึงนะครับจะได้สอบผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะงั้นตรงนี้ผมขอนั่งดูก่อนนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันใหม่ครับ
One hour later.
เย้ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วครับความรู้เต็มเต็มแน่นหัวผมเลยครับหลังจากครบหนึ่งชั่วโมงไปนะครับมันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเราสามารถกดไปขั้นตอนต่อไปได้ครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปต่อนะเดี๋ยวผมอธิบายตรงนั้นตรงนี้ให้ฟังก่อนนะครับข้อเสียหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือครับเขาไม่มีฟีเจอร์ที่จะได้แบบกดให้เต็มจอให้ได้ครับเวลาดูแนวตั้งมันจะเล็กไงครับเราต้องเปิดฟังก์ชันโทรศัพท์ให้สามารถหมุนตามเราได้ครับหมุนเป็นแนวนอนจะจอใหญ่หน่อยจะพอมองเห็นนะครับแต่ก็ยังไม่ใหญ่พอที่จะเห็นข้างใน PowerPoint ที่เขาขึ้นครับคือเขามีตัวหนังสือเขียน PowerPoint ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกเนี้ยอ่านแทบไม่ออกเลยครับเพราะว่าเล็กมากครับใช้การฟังเสียงอย่างเดียวครับอ่านี่เป็นข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมขอตินิดนึงไปยังกรมขนส่งทางบกนะครับเผื่อวิดีโอนี้ไปถึงท่านนะท่านจะได้ช่วยแก้ไขตรงนี้นะครับเพราะว่าคนที่ตั้งใจดูจริงๆแบบผมแบบมันต้องมีอยู่แล้วครับอ่าแล้วก็เรื่องทั้งหมดที่เขาพูดนะครับผมจดมาไว้นี่เต็มที่เลยครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆสั้นๆง่ายๆนะครับเอาง่ายนะครับเรื่องทั้งหมดที่พูดวันนี้แบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆสั้นๆเลยนะครับหนึ่งคือเทคนิคการขับรถให้ปลอดภัยและสองเรื่องมารยาทในการใช้รถใช้ถนนหรือว่าบนท้องถนนแค่นั้นครับมีแค่สองเรื่องครับแต่แต่ละเรื่องครับเขาก็ลงรายละเอียดลงไปพอสมควรนะครับเช่นเรื่องแรกการขับรถให้ปลอดภัยนะครับอันนี้ผมพูดเฉพาะหัวข้อแล้วกันนะครับเตรียมความพร้อมก่อนขับรถของตัวคนนะครับแล้วก็สองเตรียมความพร้อมของรถครับสามหลักการขับรถให้ปลอดภัยครับที่คำถามในแบบทดสอบตอนต้นนะครับตอนนี้ดูนะครับว่ามีห้าข้อครับเลือกถูกด้วยพอดีแหมชื่อช่องผมห้าพอดีเลยนะ แต่มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุการขับรถเชิญป้องกันอุบัติเหตุเทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัยการจับพวงมาลัยอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือทั้งหมดเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการขับรถให้ปลอดภัยนะครับส่วนในหัวข้อที่สองใหญ่เรื่องมารยาทนะครับก็เป็นการสร้างจิตสำนึกต่างๆเรื่องมารยาทต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขับรถสตาร์ทรถเปลี่ยนเลนจอดรถการแซงอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มีอธิบายทั้งหมดนะครับซึ่งผมลองฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามที่เราอบรมมาอย่างนี้นะผมเชื่อว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนประเทศไทยจะลดลงแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าทุกคนทำตามนะอ่ะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ให้พวกแบบเออเบรกเสียแบบรถเสียอะไรพวกนี้ละกันนะครับแหละแต่ก็ยากไม่ใช่แค่เมืองไทยหรอกทุกประเทศแหละครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเพราะคนหรือเพราะรถเอ่ยก็ตามนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสติในการขับรถนะครับเอาไปไกลแล้วไปเราไปกดไปขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่าครับเพื่อนๆน่าจะอยากรู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อนะครับพอกดขั้นตอนต่อไปปุ๊บนี่ครับแบบทดสอบหลังอบรมครับมาครับมีกี่ก็เอา สามข้อครับแล้วสามข้อเดิมเป๊ะๆเลยครับซึ่งตอนแรกที่ผมทำอ่ะเป็นศูนย์เลยเดามั่วๆเลยครับแต่ตอนเนี้ยอ่านอย่างเงี้ยสามข้อโคตรง่ายเลยครับเพื่อนๆตอบตามผมเลยนะครับถ้าเพื่อนขี้เกียจดูนะครับตอบตามผมนี้ได้เลยนะครับข้อแรกครับปัจจัยเกิดอุบัติเหตุครับขับรถเร็วเกินกำหนดครับถูกต้องอยู่แล้วครับข้อที่สองที่ขับรถปลอดภัยมีห้าข้อถูกแล้วครับส่วนข้อที่สามครับหลักการวางโจทย์ที่ถูกต้องนะครับผมนั่งฟังตั้งใจฟังเมื่อกี้ครับตอบข้อสองครับห้าถึงแปดวินาทีครับตอบตามผมนี่เลยครับหนึ่ง สาม สองนะครับตอบตามนี้ครับไปดูครับกดส่งข้อสอบครับนี่เห็นไหมครับเขียวหมดครับถูกทุกข้อครับ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าตอบผิดมันจะเป็นยังไงเป็นแดงหรือเป็นยังไงแล้วแก้ได้เลยหรือต้องไปอบรมใหม่อันนี้ยังไม่ไม่รู้นะครับเพราะผมถูกมันไงจะไปรู้ได้ไงล่ะอ๋อ <laughs> กดไปขั้นตอนต่อไปครับเขาบอกว่านี่ท่านผ่านการอบรมแล้วครับให้บันทึกภาพผลการอบรมนี้เพื่อใช้เป็นหลักฐานครับอ่าแล้วก็แคปไว้เลยครับแชปเรียบร้อยครับ <laughs> เราก็จะได้เป็นตัวใบรับรองตรงนี้มาครับนี่ที่เซ็นเซอร์ไว้นั่นคือบัตรประจำตัวประชาชนของผมนะครับต้องปิดไว้ครับเพื่อความปลอดภัยครับก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับว่าในใบรับรองนี้เป็นบัตรประชาชนเลขอะไรได้ผ่านการอบรมต่ออายุแล้วนะใบอนุญาตส่วนบุคคลตั้งแต่วันที่ แปด เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและเขาเขียนย้ำข้างล่างอีกอย่างนะครับว่าผลการอบรมมีอายุ เก้าสิบ วันนะครับตั้งแต่วันที่ผ่านอบรมนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นเอกสารในการประกอบตอนที่ไปที่ขนส่งนะครับก็เป็นเสร็จสิ้นครับเรียบร้อยครับเหมือนได้ประกาศนียบัตรแล้วอ่ะเรียบร้อยพอจบเยี่ยมจบครับเสร็จแล้วครับนี่ครับในขั้นตอนที่สองของการอบรมออนไลน์ครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับอีกนิดหน่อยนะทำแบบสอบถามก่อนหลังอะไรอย่างนี้นะครับเอาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีแล้วกันเนาะต่อไปขั้นตอนที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เราต้องไปขนส่งครับอันนั้นอย่างที่บอกนะครับผมไม่สามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอได้ครับสถานที่ราชการเขาไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอทั้งสิ้นนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรมากครับเตรียมเอกสารไปให้พร้อมครับบัตรประชาชนใบขับขี่ใบเก่าใบรับรองแพทย์ใบที่ผ่านการอบรมเมื่อกี้แล้วก็ คิว อาร์ code ที่เรานัดคิวแค่นั้นครับตรงนี้เขาเคลมว่าที่ขนส่งใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับคือเราทั้งหมดตรงนี้ไปยื่นทดสอบร่างกายถ่ายรูปและก็รับบัตรเลยครับแค่นั้นจบง่ายนิดเดียวครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือการต่อใบขับขี่ออนไลน์เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงครับก็คือนับเฉพาะช่วงอบรมมาหนึ่งชั่วโมงจริงๆครับแต่ช่วงเวลาที่เราโหลดแอปมั่งจองคิวมั่งจะทำแบบทดสอบก่อนหลังก็บวกไปไม่เกินชั่วโมงครึ่งอะทำเองที่บ้านอย่างน้อยก็ดีกว่าไปนั่งรอที่ขนส่งนานๆทั้งวันเช้ายันเย็นอะไรอย่างนี้นะครับเร็วกว่ามากครับมีวันนัดเรียบร้อยครับเข้าไปขนส่งทีเดียวแล้วก็ทำเลยตู้ไม่ต้องมานั่งรอนานครับดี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 ลดการสัมผัสลดการอยู่ที่คนแออัดด้วยผ่าน ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็น guideline ให้เพื่อนๆได้ครับอย่างน้อยในการตอบแบบสอบถามเพื่อนๆจะไม่ตอบผิดและถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอผมจบนะเผื่อเพื่อนๆบางคนที่เกียจดูวิดีโอครับก็ไม่เป็นไรครับตอบแบบผมเมื่อกี้เลยครับถือว่าผมมาเฉลยข้อสอบให้แล้วกันนะครับ <laughs> เรื่องการต่อใบขับขี่หรือการอบรมพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้รถใช้ถนนในประเทศนะครับเพราะถนนคือที่สาธารณะครับทุกคนต้องใช้ร่วมกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะดีที่สุดที่มันจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้โดยความปลอดภัยก็คือมีจิตสำนึกมีมารยาทใจเขาใจเราและไม่ใจร้อนนะครับส่วนมากที่เราเห็นตามคลิปวิดีโอเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะว่าความใจร้อนกันเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรหรอกครับขับรถใจเย็นๆและมีสติทุกครั้งนะครับชีวิตก็จะปลอดภัยเนาะโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่หรือแม้แต่การขับรถบนท้องถนนจริงๆนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากผมด้วยนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเตรียมตัวไปขนส่งไปทำใบขับขี่ก่อนดีกว่านะครับโอ้ยยังอีกตั้ง สองสาม เดือนเนี่ยลืมลืมลืมอ่านะครับอย่าลืมนะครับจองคิวก่อนค่อยอบรมนะจ๊ะไม่งั้นต้องอบรมซ้ำใหม่อีกรอบเสียเวลาเปล่าเลยนะจากหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นสองชั่วโมงไงนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ